สยามสไมล์เมืองน่าน จัดงาน น่าน นาน 10 ปี มอบทุนการศึกษาและช่วยโรงเรียนที่ประสบอัคคีภัยที่ผ่านมา เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่โรงแรมน้ำทองน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายนิวัฒน์ งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธาน โดยมีนายสมชาย พันแก้ว อดีตผู้อำนวยการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการจังหวัดน่าน ในฐานะประธานสาขาน่าน ของบริษัทสยามสไมล์โบรกเกอร์ จำกัด ได้จัดงานครบรอบ 10 ปี โดยมีชื่องานว่า น่าน นาน 10 ปี โดยมีวัตถุประสงค์รวมของการจัดงานว่าเป็นนโยบายของบริษัทที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสยามสไมล์กับชาวเมืองน่าน ถึงแม้ว่าเราจะทำธุรกิจ แต่ที่เราแตกต่างคือเราสร้างงานให้กับคนเมืองน่าน โดยให้คนน่านดูแลคนน่านด้วยกันเอง ผลงานที่ปรากฏเราสามารถคุ้มครองลูกหลานของชาวน่านด้วยประกันอุบัติภัย และอุบัติเหตุ นักเรียนได้ถึง 329 โรงเรียน รวมเด็กๆที่เราดูแลทั้งสิ้น 53,391 คน และยังทำประกันภัยให้กับบุคคลทั่วไปอีกกว่า 4,000 คน การจัดงานยังได้มอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตรจำนวน 11 โรงเรียน และโรงเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวนอีก 9 โรงเรียน และโรงเรียนที่ได้รับทุนช่วยเหลือเหตุอัคคีภัยจำนวน 2 โรงเรียน และเพื่อขอบคุณให้ผู้การสนับสนุนสยามสไมล์ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา และขอกำลังใจจากทุกท่านมารับรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาถึง 10 ปีแล้ว และจะอยู่ด้วยกันต่อไป บนความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในทุกๆด้าน นายสมชายได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมเป็นลูกชาวน่าน ทำงานเป็นครูมาจนเกษียณอายุราชการ ถึงวันนี้ผมไม่เคยรู้สึกว่าเกษียณแล้วนะ เพราะผมยังทำงานที่ผมรักคือการดูแลเด็กๆลูกหลานของคนเมืองน่าน ถึง 50,000 กว่าคน ที่ผมทำมาได้ถึงทุกวันนี้ ก็เพราะเพื่อนครู เพื่อนข้าราชการต่างกระทรวง และชาวเมืองน่านที่ให้การสนับสนุนการทำงานของผมด้วยดีเสมอมา ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานน่าน นาน 10 ปี ผมมั่นใจว่าจะดูแลลูกหลานชาวน่านด้วยหัวใจของความเป็นครูเต็มร้อย ถึงแม้จะเกษียณมานานแล้วก็ตาม ส่วนกับบริษัทสยามสไมล์ที่กำลังปรับเปลี่ยนไปสู่การบริการประชาชนในทุกสาขาอาชีพ ตามนโยบายของประธานบริษัท ซึ่งก็เป็นคุณครูมาก่อนเช่นกัน และดูแลลูกหลานชาวน่าน 50,000 กว่าคนด้วยหัวใจครูเต็มร้อย ถึงแม้จะเกษียณมาแล้ว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน